สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ลงพื้นที่อุบลราชธานี ตรวจเยี่ยมกศนห้าดาว ห้าจี พรีเมียม จัดการเรียนการสอนรับสถานการณ์โควิด ณ ห้องประชุมแก่งสะพลือ สำนักงานกศนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายให้กับผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัดสำนักงานกศน.เพื่อรับฟังปัญหาของกศน.อุบลราชธานีที่จะช่วยขับเคลื่อนในระดับนโยบายในการจัดการศึกษาถือว่าสอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการทั้งเจ็ดข้อตลอดจนนโยบายกศน.ว้าวที่เกิดจากการร่วมคิดร่วมทำจนเป็นกศน.ห้าดาว ห้าจี พรีเมียมและนครแห่งการอ่านได้แก่การส่งเสริมความปลอดภัยของผู้เรียนโดยจัดกระบวนการดูแลช่วยเหลือนักเรียนปกป้องคุ้มครองทางด้านร่างกายและจิตใจหลักสูตรสมรรถนะมุ่งจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายที่จะต้องปรับให้สอดคล้องกับบริบทการทำงานและการเรียนรู้ตลอดชีวิต พัฒนาทักษะทางอาชีพสร้างรายได้เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและการศึกษาตลอดชีวิตแก่ประชาชนในแต่ละช่วงวัยอย่างมีมาตรฐานและเตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมสูงอายุตลอดจนการจัดการศึกษาแก่ผู้ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ นอกจากนี้สำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานียังได้มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า รวมทั้งการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมด้วย สี่ ภารกิจ คือการประชาสัมพันธ์มาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที การจัดกศน.อำเภอและตำบล เป็นศูนย์พักคอย การจัดการเรียนการสอนใน หก รูปแบบ ป้องกันการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิด สิบเก้า และการจัดปฏิบัติหน้าที่และจัดสอบปลายภาค และการทดสอบระดับชาติหรือ เอ็น เน็ต ภายใต้มาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที ทั้งในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยเฉพาะการจัดการเรียนรู้แบบห้องเรียนออนไลน์ ผ่านระบบ แอล เอ็ม เอส แอปพลิเคชัน สื่อออนไลน์ ควบคู่กับการสอนออนไซต์ การจัดการศึกษาต่อเนื่องแบบห้องเรียนออนไลน์ และการจัดการเรียนรู้ที่กศน.ตำบลหรือในชุมชน ตลอดจนการศึกษาตามอัธยาศัย โดยส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้ประชาชน ทั้งหนังสือพิมพ์ออนไลน์ นิทานออนไลน์ แบบทดสอบออนไลน์เป็นต้น ทั้งยังดำเนินกิจกรรมจิตอาสาจัดตั้งโรงพยาบาลสนามและศูนย์พักคอย รวมทั้งสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์เครื่องอุปโภคบริโภค ลูกเสือจิตอาสาต้านภัยโควิด ผลิตเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัยช่วยเหลือชุมชน ในส่วนของการรับฟังความคิดเห็นและเสียงสะท้อนต่างๆ มีข้อเสนอแนะในหลายส่วน ได้แก่การบริหารจัดการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนนักศึกษาให้ได้มากที่สุดพร้อมรองรับวัคซีนที่จะเข้ามาเพิ่มเติม เพื่อกลับสู่การเปิดภาคเรียนในวิถีปกติใหม่ ตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข การจัดหาอุปกรณ์สื่อสารพร้อมสัญญาณอินเทอร์เน็ต เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการเรียนออนไลน์ผ่านระบบ แอล เอ็ม เอส ทั้งกลุ่มผู้เรียนขั้นพื้นฐาน กลุ่มประชาชนที่ต้องการมีอาชีพและมีรายได้ ตลอดจนการส่งเสริมสนับสนุนครูสอนผู้พิการให้มีความก้าวหน้ามั่นคงและในส่วนของทรัพยากรบุคคลที่จะต้องทดแทนตำแหน่งเกษียณกว่า ห้าสิบ อัตราค่ะ